สวัสดีท่านผู้ชม ถามข่าวคอหวย <laughs> เป็นได้ผู้โชคหมาน โอ้ เลขงวดนี้คนถืกคักเลยเนาะ คนถืกหวยคักอยู่ 50 ทั้งบ้านพ่อใหญ่อั้น มือสมัครเล่นซื้อบ่ได้ดอก ฮอดมื้อซื้อจั่งสิไปซื้อนี่ จ่ายเครื่องเดียวหมด <laughs> พ่อใหญ่ก็ได้นำเพิ่นจังอยู่ 50 ว่าสิไปหาซื้อคักๆ บ่ซื้อหลายดอก คักเจ้าของซื่อๆ นี่ละ ว่าคักก็ได้ ว่าจ่ายครึ่งเดียว พ่อใหญ่บ่มักครึ่งเดียว <laughs> บ่ซื้อ หาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มี คนบ่มักเคิ่งมักกลางดอก พ่อใหญ่คันมักเอาเต็มที่โลด 100 ก็ได้เต็ม 100 <laughs> โอ้ย เป็นดวงสิ้นวาสนาเนาะ ยังบ่ซื้อแต่ก่อนว่าซั่น แต่ก่อนมันก็ทันได้ มันบ่คักใจวะ บ่คือซื้อ มันมื้อมันออก ตั้งท่าสิเอาได้คักเลย 50 งวดนี้ พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นว่าวิ่ง 0 คัก 100 เปอร์เซ็นต์แล้วว่า พ่อใหญ่อาจารย์เฒ่าเพิ่นคำนวณได้ เอาหยังล่ะใส่พ่อใหญ่ว่า 40 กับ 50 แล้วว่า แต่เอา 50 ละใส่ว่าซั่น โอ้ย คู่เดียวล่างว่าซั่นแล้วว่า บื้ย แน่นอน <laughs> ว่าสิเอาไปเที่ยวดังเพิ่นซ้ำ ได้ไปแล้วพ่อใหญ่มื้อนี้ว่าซั่น ไปหาเพิ่นแล้ว พ้อตัวเพิ่นแล้ว ไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นแล้ว เพิ่นว่า อีกหลายมื้ออยู่สิได้ เดี๋ยวโทรไปบอกว่าซั่นว่า ออกคลิปบ่สิมาถ่าย บ่ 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 เพิ่นน่ะ <laughs> ผู้เฒ่าบ่มักดัง <laughs> บ่มักปรากฏตัว เอาก็ซ่าง ว่าแต่เลขถืก บ่เกี่ยว บ่ให้ออกคลิปก็บ่เป็นหยัง อยากสร้างช่องคือเพิ่นนะ ออกคลิปคือเพิ่น สัมภาษณ์ผู้ให้เลขคือเพิ่นนั่น แต่ว่าพ่อใหญ่เฒ่า สองพ่อใหญ่เฒ่านี่บ่เอานำเว้ย บ่มัก สิให้อยู่ เฒ่าให้เลขติดก็ถืกของลาวอยู่นั่นล่ะ ให้เลขติดเลขยืนมันก็บ่ผิดของเพิ่นดอก แต่มันหลายโต จับกันออกนำห่างเที่ยวก็ได้ โดยมากจับกันออก ตัวนี้เพิ่นก็ไปถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่า เดี๋ยววิ่ง 100 เมตร ตรงสุดท้ายบอกเลย ว่าซั่นว่า โอ้ พ่อใหญ่บ่มักว่า ใจสิขาด ฮู้แต่อยู่นี่นะ แต่คือว่าเนาะ เฮาอาศัยเพิ่น เพิ่นบอกเฮาจึงฮู้ เพิ่นบ่บอกเฮาก็บ่ฮู้ อาศัยเพิ่น ก็สิลงบอกไปแนวอื่นอยู่ดอก บอกไปแนวอื่น เลขซุมเลขติดหยังก็สิได้อยู่ อาจารย์เพิ่นบอกมาก็ได้อยู่ เดี๋ยวสิลง มื้อนี้เอาน้ำใส่นา พันมีเวลาน้ำใส่นาหัวแต่แล้ว ทั้งสามเขา <laughs> น้ำใส่นาปัง <laughs> เรียกผู้เฒ่าบ้านเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตั้งใจจะเฮ็ดออกอยู่ดอกคลิปก็ได้ แต่ว่ามันก็เวลา พุ้นล่ะ สามเขาหัวได้ขึ้นมา เอาน้ำใส่ละสามเดือนเขา บ้านเขารุ่นหมู่ปีนี้ ข้าตัดอ้อยออกอยู่ <laughs> เอา สัญญา บอกแท้ พุทธตาเฒ่าเลยว่าบอกกล่าวเกิน มื้อใดได้มื้อนั้นละ บอกทันทีเลย ผู้มักวิ่งก็รอวิ่งเลย ว่าได้แต่ล่างเด้ เพิ่นละว่า ลาวคนเว้าดีๆ เพิ่นเว้าใหม่ๆ ได้แต่ล่างเด้ บ่ได้บนเด้ เพิ่นละว่า อันจับตัวใส่บ่เปลี่ยน มันเลยบ่ถืก อันจับก็บ่ค่อยถืก แต่ว่าได้ตัวเดียวเนี่ยแม่นอยู่ ได้มาหลายงวดแล้ว คันตกจากงวดต่อหน้าเด้อ แต่ผ่านๆ มาก็ว่ามันไคอยู่ โอ้ เว้าคือลาวเว้าหน่อยดอก เว้าว่าเร้าใจเฮาดอก เขาเป็นคนเว้าหน่อย เว้าถ่อมๆ แต่ตามวัดแล้ว โอ้ ถืกเป็นสิบๆ งวดอยู่เด้ คือเก่งแท้วะ ตัวเดียวหนึ่งนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวบอกอดใจไว้ เพิ่นโทรบอกมื้อใดมื้อนั้นละ เพิ่นว่าเอาทางตรง 100 เมตรเลยว่าซั่น อย่าเอาทางโค้ง มันสิแหก มันไปไกลโพด ตรง 100 เมตรเป๊ะโลดว่าซั่น เสาเส้นชัย <laughs> ที่หนึ่งเลยว่าซั่น ลาวว่า โอ้ย มักไอ้ที่สี่ล่ะ มักไอ้ที่หนึ่งนั่นล่ะ สองสามบ่มัก เพิ่นว่าเข้าเส้นชัยที่หนึ่งเลย ลาวว่า ล่างตัวเดียว ว่าซั่น ลาวว่า เอา รอ รอ เอา ท่านผู้ชมรอ เดี๋ยวมาบอก